พี่ตาชอบชุดซิง6ไหมคะ ต้องถามก่อนว่าแฟนคลับชอบไหม <laughs> ทุกคนชอบไหม ชอบชุดซิง6ไหม เออ ทุกคนดูชอบสิตาก็ดีใจ แต่แบบ ความรู้สึกแรกตอนได้ใส่อะคือไม่ชอบ <laughs> มันหนักมากทุกคนมันเป็นผ้ายีนทุกคนรู้ปะ มันเป็นผ้ายีนที่หนักมากสิตาคิดว่าทั้งชุดอะเหยียบกิโลได้อะแบบหนักมากๆมากๆมากแล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วดูอ้วนนิดหน่อย เพราะว่าตรงคอเซ็ตอะมันใหญ่ มันใหญ่ แล้วก็แบบว่ามันจะเป็นโอบีแล้วอะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าดูอ้วนนิดนึง แล้วมันก็หนักด้วย แล้วมันก็ร้อน ร้อน ร้อนมากๆ ร้อนกว่ามาอีก ร้อนกว่าทุกชุดที่เคยมีมา 2565หนักไหม 2565ไม่หนัก ไม่หนัก ชุด25ดูสบายสุดแล้ว ชุด252 ชุด2565ใส่สองชั้นนะทุกคนรู้ปะ เป็นแบบ มันเป็นเหมือนเดรสแบบเดรสงานแต่งอะเป็นแบบว่าเป็นสายเดี่ยว แล้วก็เป็นแบบเป็นเดรสแบบรัดรูปแบบเข้ารูปมากแบบ แน่นมากทุกคนใส่แล้วแน่นไม่มีใครไม่แน่นแบบ เข้ารูปมากแล้วก็เป็นกระโปรงสีฟ้ายาวๆข้างใน แล้วก็คลุมด้วยตัวที่เป็นเดรสบานๆข้างนอกอีกที 2565ไม่ได้สบายขนาดนั้น แต่ดูสบาย ที่สบายสุดคือมาเอะค่ะ อันนี้เพิ่งรู้นะ 106สบายไหมสบาย เพราะ106ใส่เดรสตัวเดียว แล้วก็ใส่คอปก ตรงคอมันจะเป็นปกเสื้อ แบบแค่ครึ่งคออะไรเงี้ย แล้วก็ใส่เดรสทับ แต่ว่า2565มีสองตัว ใส่สองตัวอยู่ในใส่เดรสหนึ่งตัว ก็ใส่คลุมอีกหนึ่งตัว เชโนะเนี่ยน่ารักมากทำไมฉันซ้อมตลอด ฉันซ้อมมานานแล้วเซโนะเนี่ย <laughs> ผิดจังหวะนิดหน่อย คิดถึงมาเอะ โอ้ยมาเอะรุ่งเรือง มาเอะบ้าวมาเอะใส่สบายที่สุดในโลก เซตาชอบมาเอะมาก